สบายดีทุกคนเพรว่าสอยู่ในประเทศหรืออยู่ในต่างประเทศสบายดีเด้อเมนี่บักกี้ก็มาคุดอีกแล้วคุดกับปูอีกแล้วพี่น้องอากาศกาันหนาวหนาวมือน,นี่มือนี่หนาวแห้งกุมูที่เคยผ่านมากเลยพี่น้องมากมากาม่าพ่อูกับปูคู้ใหญ่ๆเอาเไ้ ใช่อของมาของกเองก่ามานี่แจ็คสีมานบอมานิ่งก็สีมีกบเนะอะเออมีกบิงบบ่งหูใหญ่หนึ่งคนกค็ฝังฮูเปิดได้กสนองขุดบะแค่คแมนมานกับกบแท้แหละแมนกบลับงแขนแหละบอได้หูใหญ่มเนี่ยเออผึเพืองหูเกี่ยงคางลื่นถ้าเป็นกบกับกบตัวใหญ่ขนาดเลย ถ้ามีขีดเขากับปลตั้มกว่าซี่ฮะตัวจ้ว่าเจ้ว่าเข้าเบาเนาะกบง่ายเลยเขากบออกกบง่ายออกวัวจะดูทั้งที่บุรั่นได้ออกลงไปนั่งเข่ามาอยู่ไี่ไรออกเลยวไม่มีเลยพิ่นออกเลยฮะมีแต่นามโอ้สงสัยเป็นกบง่ายละวรนะผมนี่โอ้สวีทรับเป่าทำกุูไม่ได้ขิดดม ปาไปหาหูให no ม่หูังใหญ่นาะเด็ดคือบุกุดหูกระปุนเอออยู่กล่ไก่กันเนี่ยเห็นอบ่เห็นตากินมบ่มีเลยเลยหวหวานจะมีหมวานคือมีอ่รัเห็นยังกันล่ะมองกับบดีอ่กิกับบวกหวาพ่อเอา พ่เไปไปมเหรอครับมี่ใส่เสื้อสองส่าเนี่ยเากเก่าอยู่อ้าขนาดใส่เสื้อแ้นยาวสองตัวเลยครับใส่วอมน้าขา่ใส่วอม์ม่กมากตคิดอย่างเหาอครับพ <c oughs> ี่ดดินนังเนียวใช่ไหม <c oughs> ไเห็นแดงแดงขี่จมเอาเอาเอาขี่จมโอบเอาวอดจากตัวใหญ่ขึ้นอันแหงแด้๋ยวก็ดินแดี๋ยนี้เด้อกบได้อันนี้เป็นได้กบได้ขี้เลเด้ัวใหญ่เติมได้นไงทางหลังคนแถมแรกแฮกมัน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 ให้ได้เต็มของเด้อให้ได้พ่อ พ่อปนพ่อแจวแล้วเหมือนเนด้อเลาะหาหูาหใหม่ งห็นหมาฮู้นะลูกนี่แต่หอยงาะควายเต่น้าฮูนีน่หัก,หกหน้อยขึ้นไปนเกว่ามีเขียดไหนเนี่เด้ฟูกับฟูน้อย,อ,ย,นนอ,ย,ยอ๋าบางทีมีเขียดเขา ให,ให่ไงวะไปคุ้นนั่นตนซุปนี่ซุปนี่เจ้าเพิ่นเอากินกับตำขอเออนั่นแหละพุ่น,น,นไปคุ่นกินแกมกับตำของผมเจ้าแซมอันนี้ก็ปล่อยไปเด้อมันตัวน้อยมันน้อยหลายก็ปล่อยคะไปปไาเพิร์นี่ ไอ้เขาห่นหู้เลยโอ้สองหูสองหูอยู่ไก่กันเลยอันนี้ก็แม่นเลยนี่นะนี่นะ phương sai nữa, này nói cá po cá cá sâm phân, ăn đi kiếm gấp tâm là sâm phân, ăn đi kèm gấp tâm งต้องหาหูใหญ่กระปูจังสิตัวใหญ่แน่แนี่ชุดลราไ่มีครับตัวนี้หูเป่าอีกแล้วเบิ่งตันนี้ได้สัะเนี่ยแม่ละนี่หูหน่อยคนนะมั้งหน่อยเราไปไปหาหูกันเลยนี่ดิ ควายเย็บลงแหมหห่เหรอฮะกบหินวแหนลมลูหน่อยเด้หน่อยกบคุดคุดไปคุดหูนูหน่อยกับปูหน่อย,อยคิมาปคุดหูนี่อันนี้กบห่ายาดได้แต่งามเลยกระโตพอดีออ่อนเลยไปนีน้ฮูนี่ก็ชิมีกบไยโกบมีดก เขาถือว <sa iden blessing> ิวเขียดหทูไปนี่ฮะเก่งไปนี่โอ้โหเกงเกงเงยนกบงแมฮะเทิงอะไรตัวนีโอ้คือท่านวยเนี่บนด้วยจังหวะนาะคุดช้องบาทหนึ่งเทิงะอันนี้ปานกบเขาไงปันว่ากบไงเนาะทำนี่างเงีะยอันนี้ทำตัวเขาคุดเลิกๆคุดได้ ตแต็มที่สองอะไอ่ะตู้ตัวเมย์ทำได้นี่ตัวเมย์ทองคันหยีเป็นยังไงเป็นแพน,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 นมันมันมันไปหาหุ้ยแต่ที่สองนี่เด้อเบิงด้วยนี่โอ้เดี๋ยวพันอัดได้นี่ค่ะบิงอะ ยี่คือกบง่ายอยู่ได้ค่ะวันอาดไวันนี้เบิ่งขิดโจ๊กเบิ่งนีเอ่ออาดโถ่อยแต่บอกแม่ดอกบุ้ยนะกบอ่ะใหญ่ได้ตกูบอกเป็นกบง่ายเห็นไหมฮะจะเสื่อบุ้ยได้กบงายจ้าเสื่อติเื่นมาคยได้เธอหนึ่งเกี่ยวข้าวรถเป็นอะไร เอาเห็นแล้วกะน้วมื่อโจกเมืองคิดว่าไม่ไปสังวะนั่งเขาเมาอย่างเออนั่งนุ่นๆกันเนุ่น,นูนขึ้นหรือว,ว,ว,ว่าเป็นอะไรนุ่น,นขืนจะคือขีดแต่ขืนนี่นนตรงปลายตาเพิ่นเหมือนเมาเมาเลยแล้ว,ลวไปล้สิบกุหด,ดอก แล้วพอไปคุดแล้วก็เหี่ยวขาดดินเออหอยโอเคหอย ล้มหมดแขนบาทอ้มีหนาวน้ำวิวสอนเนาะวิว่าหาสีปูะตัวง่ยเยอะเออหนานจนะใส่รุ่นเดียวก็เลยสามโตแล้วนี่เอาขี้หอยนี่โอ้ยมือนมันอยู่เด้วมืนเห็นเยเอามาหอยนี่ ลูกไส้ก็ได้หอยหน่วยหนึ่งเลยทุกอย่างเกียบใส่คลองให้เบิร์ดเอาเอาทุกอย่างแน้วแนวกินได้นี่นะแต่ว่าหูบาใบใหญ่ไหมหูหน้อยนี่กว่ายหยียบลงเหรอบบเห็นห Bên à, ơi, mua nhảy giảm khăn chỉ mi hùng nôn hùng nha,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  hùng nôn ninh hùng ninh hùng, hùng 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 บอต้องใช้นูกินอ่ะเออตมันแกะออกไปเลยสินด้วยค่ะนใช่หยังอยู่บนหูเลยหูหนอนีลายอยู่หูกระปุ่หูกรปค่อย วันหูกับปูว่าอลนี่ะเขาหากักบวเห็นหูผุนควายเย,ยบลกูกอ,อันนี้ก็แมบน่อนี่หน,น,น่่นกุกระปูไปได้หูนี่ <c ười> ดูแด่ผู้หนูผู้ใหญ่เลยนี่ าขุดกระปูกันดินเหนียวไปดิท่านหูหนึ่งอัอหนูใหญ่บพรตัวเจ้าขุดไในคณะได้วะท่านอยู่หรอเออเบิ้งตัวคณะขาดเวัดตัวพี่ตัวใหญ่คนนี้ หวโบตคะนาคาดแล้วขุดนะอันข่อยมาตอนนั้นก็เห็นหอยหนูขวัดก like. ินแถนบัหลายนีู่บังไงบ้างไงโออยู่ได้ได้เยัะโตละปีหนงี้่าตวปบุลัยบุลยคอยหามันจะหลุนใหญุ่ลัวเนาะายดี ไปไปเหนนน็นยาอะไรบ้างแก่ฟืนแก่ฟืนแก่ฟืนเขาเตา,หตาเห็ดเตานะหมอเตาเขาแก่นะเตาเห็ดท่านคนเห็ดทานยางบ่อนี้นนเนาะเห็นแน่เวลาขับรถปงอะกิฟุนเตรียมว่าโถหาง อ๋อโน,น,นเหนือคนจีนนี่ออกเลยเนาะก็บมาได้หาเฮ็ดโปวกแล้วปิกายนี่เฮ็ดโปวกออกชุงควัมาหาได้บักหลายรได้ในตอนนี้แต่ว่าเพอนอห้างต่อบันี่สามห้างโหห้างต่อบันี่สามห้างมาหาปีกายนี่เข้าไปก็เมียกันแล้วแหละ เสียงแม่และเสียงนี้นุย้ยคนบงังใหญ่ท่านแหละโจกจุดวาสีชุดแขนพ่อน้นามละได้ฮูกับปูน้อยมาคุดเหรอแม่ต้นแก่ไพก่กระเป๋าพอเนี่ยลูกอ่ะเป๋าพอเปืี่ยนมัน้งล่ะ น่แบนี้เด็กตอนนายนวดลงไปเอาคุดกระปูมาเลยนวาหูเปาอีกแบบยักษ์อ่ะเออมีอยู่โอ้ขสางหลังเลยเด้กกลนเออไปตีนี่นล่นี่นี่คอยไปกินยังเห็นนั่นแหละ เวื่อชีได้เปลี่ยนรู้สึินะล็กเท็ดดจุนว่าเที่ยวตุ๊กโสามสีโตตัวนี้สี่วตไงไม่เห็นหมู่คงเลยไงวะ Ngăm căn này làm mà Ồ, oh, thật Điên heo khả năng lên Chiếc lốm đằng ngủ Ồ, thật rồi đấy กะปูน้อยได้เครียดปะ <the> เครียดน้อยว้า wow! วอาว่ามองดู <c oughs> ก็ในลายตัวยังแบบว่าเกง่งเ <c oughs> ครียดน้อย <c oughs> ต้นตาก็กได้เครียดน้อยมองดูว่าต้นตาแล้วคนนี้ว้าวเครียดน้อยปอยป่อยตัวน้อยบ้าภายในลายตัวยัง่าบ่เกง่ง

sĩ đây chín cà cà men ngay đó thùng mười đó lắm bạc đó à thôi suốt khén của lại tiền thị thường này cứ qua ตันี้มันก็ได้นอนแล้วโ้คุดไปขายตัวละไสองพับาทเพื่อจะมาจับคุ้มคุดกระปนนูจุดนี้นอนจกไหมไหน,นดอกกัะปูคืออัน,นอะไรกัน มานมานมานมันก็มานะบาดทรงเจอปเปินหมดเลยเจ็คแ,แสตมปล่ะสองสี่หาเนี่ให้เั็นบางด้วยนี่หาตัวเลยเด้อได้ของนี่โอ้ไตออกมาล่ะหาตัว เห,เห็นนกกว่าเลยเห็นนกมากกว่ายเนี่ยน,น,นกยางไปหมดเลยพบินมากเลยวะนี่เด้เนี่ยกันนี่เด้มไมีไรทางลูกพันละวาอยู่หน้าไฮยายน,หนะบอกเจ็บเลยนำฮักกบุกเปนหน้าใ้้ตัวนาเขาเนี่ยหรอว เป็นตูดป่าเลยตกขยางาขาว ถ่ายหัวใจวานน้ำให้หัวกบ

คุดกัะปูกับพอ่อปลาขอนพี่น้องเอ้ยเนียนเนียเี่ยปลาเค้งหน่อยหนึ่งตัวตองลุนต้องกันได้จะาตัวบานเออเห็นบอนอยู่นะม้มก่อนเฮ้ยดตัวที่สอง พ่อปลาขอนแล้วมื่อนี่นี่จะโตเนาะแมนมีสองตัวานี้บ่มาเด้อมาเด้อมงอมปลาขอนเด้อแมนมีสองตัวเท่านี้บอกส่งกวนกวน้วนก้วนไทยคุณๆแล้ว ถามีปลาปลากระสีดินขึ้นเองนี oh, ่โอ้ปลายังะมาพอจะเดดตัวกระเดดนี่ยังอีกตัวนึงนี่ ไงพูดป้ากระเดิดป้ากระเดิดป้ากระดี่นหายนั้นโบกกับว่าสันหายต้นนานะลกเนอได้ลดมือครับ่ตัวน้อยส่ว ตัวนานี่เี่อยู่อุ้มด้วยนะยงยกทุกขาทุกขาละเขาโค่เห็นทดหลังเดทีข้างหลังผิดตัวนึง ฝากกันเด็ดอะบานนี่คลิปนี้ก็ฝากไว้ซิหนีิเดอ้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับส้มฝากกดไลค์ให้บาคกี้เนี่เดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาคกี้ได้ทำคลิปต่อไปขอบคุณครับเจ้าก็ลงนี่แหละมันอีตันเนี่ยเอาที่ลงนี่มีสัญญาณนี่มีว่าสัญญา 제번에 a t n